สวัสดีครับ ผมเก่งขายอสังหาริมทรัพย์รับปุ๊บขายปั๊บนะครับ ตัวแทนจำหน่ายอสังหาริมทรัพย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ farming ของผมก็คืออสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่และอำเภอที่อยู่รอบอำเภอเมืองเชียงใหม่นะฮะไม่เกินวงแหวนรอบสามนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการ The Regent Home หนึ่งนะครับ บนถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดนะครับ โครงการนี้อยู่ใกล้เซ็นทรัลเฟสเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางนานสุดเนี่ยไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ การซื้อบ้านเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิต วันนี้เก่งขายอสังหาริมทรัพย์จึงจะขอนำห้าข้อคิดก่อนตัดสินใจซื้อบ้านมาฝากนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยควรวิเคราะห์ทำเลด้วยตัวเอง อย่าฟังจากคนอื่นนะครับ แต่ให้ลงสำรวจแล้วก็วิเคราะห์เอง ท่านอาจจะขับรถดูทั้งเวลาเช้า สาย บ่าย กลางวัน เย็น หรือแม้กระทั่งตอนกลางคืนนะครับ ว่ามันตรงความต้องการของเราหรือไม่ ข้อที่สองเนี่ยไม่ควรใช้แต่อารมณ์ในการตัดสินใจ การเลือกบ้านเนี่ยใช้อารมณ์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ จึงควรจัดสมดุลระหว่างความชอบแล้วก็ข้อมูลรายละเอียดที่ศึกษามาให้ดีก่อน ข้อที่สามเนี่ยตั้งจุดประสงค์ให้ชัดว่าบ้านที่ซื้อครั้งเนี้ยเพื่ออะไร อยู่อาศัยเองหรือเพื่อลงทุนนะครับ เพราะทั้งสองอย่างนี้ใช้เกณฑ์การเลือกที่แตกต่างกัน ข้อที่สี่ควรซื้อที่อยู่อาศัยให้เหมาะกับกำลังของตัวเอง โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็ควรผ่อนบ้าน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หรือมากสุดเนี่ยก็ไม่ควรเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นเนี่ยต้องลำบากแน่ๆเลย แล้วข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับ อย่าเห็นแก่ของราคาถูก ไม่ควรใช้เกณฑ์ราคาเป็นตัวตั้งเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันอาจจะแพงทีหลังก็ได้ ควรจะเปรียบเทียบความต้องการพื้นฐานนะครับของเรา เช่น เดินทางสะดวกไหม ปลอดภัยไหม สัญจรสะดวกสบายไหม ไม่เช่นนั้นน่ะถึงถูกวันนี้ แต่ถ้ามันไม่ตรงความต้องการของเรา เราก็ถือว่าไม่คุ้มนะครับ มันจะกลายเป็นแพงไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ หากเราคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย เราก็จะได้บ้านที่ตรงตามความต้องการของเรานะครับ